งามสง่าส่องสามลุคแพทริเซียในชุดไทยหรูหราสมฐานะนางเอกเบอร์ต้น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงสำหรับแพทริเซียกู๊ดที่ไม่ว่าจะมาในลุคหวานหรือเซ็กซี่ก็ดูดีทั้งนั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมได้มีการโพสต์ภาพแพทริเซียในชุดไทยสุดงดงามถึงสามลุคด้วยกัน พร้อมทั้งบรรยายชุดที่แพทริเซียสวมใส่ว่าสวยสะกดทุกสายตาชุดไทยประยุกต์สีเงินขาวท่อนบนคล้ายชุดไทยจักรพรรดิห่มสบายรองสีขาวนวลทับด้วยสบายกรองปักเลื่อมเงิน ส่วนท่อนล่างเป็นกระโปรงทรงเมอร์เมดหรูหราด้วยการปักลูกปัดคริสตัลสีเงินส่องประกายระยิบระยับ แมทเข้ากับเซ็ตเครื่องประดับสีเงินและรองเท้าสีขาวแบบเข้าชุด และวันนี้ทางเราก็ได้นำภาพเหล่านั้นมาให้ได้ชมกันด้วย จะสง่างามขนาดไหนไปชมกันเลย